สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมครับ วันนี้พามาดู รถเกรดครับ อันนี้ทีมงานเรืองแสงครับ โอ้อยู่กลางทุ่งนาเลยครับผม รถเกรดกับรถบดครับ ตัวนี้อุ้ยดูด้านหลังครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ นี่ เหมือนเกรดเข้าที่นานะครับ นี่ครับรถบด รถบดนะครับ รถบด ไดนาแพ็ค ซี เอ สามศูนย์ ดี ครับ โอ้ดูรถพรมน้ำ แม้แต่วัวยังยืนงงครับ โอ้ สุดๆ ดูครับ เครื่องยนต์ด้านหลัง ของครอบไม่มีครับ เปิดประทุน แบบเปลือยครับ สไตล์เนคเก็ต โชว์เครื่องยนต์ครับ ดูทั้งท่อทั้ง ชุดตัวเครื่อง ดูเขาปรับใบครับ ใบมีด โอ้ เหมือนตะตุงหรือเปล่าครับเนี่ย ขับรถบดครับ เคยเห็นแต่ขับรถดำกรีน วันนี้มาขับรถบดครับ ไดนาแพ็ก ซี เอ สามศูนย์ ดี ครับ เนียนเลยครับ ขับทั้งรถบด รถไถ แล้วก็รถดำ ยังเหลือแบคโฮครับ นี่ อ่ะเริ่มทำงานแล้วครับ เมื่อกี้รถพรมน้ำหยุดละ ไปเป็น grader โอ้คู่กันเลยครับ ดูครับวัวยังยืนงงอ่ะ อ่ะโหดจริงดู ด้านหลังครับ ติดไฟกระพริบ